หกวิธีทำให้ความรักของคุณนะคะ กลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยเนาะซึ่งตอนนี้มีหลายคนเลยนะคะที่ทักมาถามครูใน inbox นะว่าปัญหาเรื่องความรักเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆครูเกรซมันแก้ยากมากเลยอะ <laughs> คือไม่มีหนทางไม่มีทางออกเนาะแต่เดี๋ยวครูสรุปให้สักประมาณหกข้อแล้วกันนะเอาไว้ไปแก้กันดูนะคะแต่ว่า สิ่งนี้นะมันจะต้องทำกันสองคนนะคะไม่ใช่ว่าคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะแต่มาลองฟังดูว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างนะคะข้อแรกก็คืออันดับแรกเลยนะ หยุด คิดหรือคาดหวังว่าอีกคนนึงเขาจะมาคิดเหมือนคุณ นะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีทิฐิไม่สามารถที่จะก้าวข้ามกำแพงนั้นมาได้เลยกำแพงนั้นครูเกรซหมายถึงกำแพงของ เอ่อความคาดหวังว่าอีกคนนึงจะคิดเหมือนเรานั่นเองคุณวางกำแพงไว้นะคะพออีกคนนึงไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณไม่สามารถกลับไปดิวกลับไปคุยอะไรกับเขาได้เลยจนกว่าเขาจะคิดเหมือนคุณโอ้ถ้าเรามี mindset แบบเนี้ยเราจะไม่มีทางดึงคนคนนั้นน่ะกลับมาในชีวิตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องวางสิ่งนี้ลงไปก่อนเนาะหยุดคิดเลยว่าคนคนนั้นน่ะจะมาคิดเหมือนเราข้อสองค่ะ สิ่งนี้นะมันเป็นความกล้าหาญมากถ้าเกิดคุณทำได้ก็คือเราต้องยอมรับอะว่าว่าตอนนี้เราทั้งคู่อะเฮ้ยมีปัญหากันแบบเยอะมากแล้วนะแล้ว ต้องกล้าหาญที่จะให้อภัยพูดขอโทษกัน นะคะ ข้อสองนี่เป็นสิ่งที่ครูว่ามันมันทำให้หลายคนกลับกันมาไม่ได้เนื่องจากว่าเราทำข้อนี้ไม่ได้นั่นเองเนาะเรื่องนี้ต้องทำกันทั้งสองคนนะไม่ใช่ว่าทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะคือต้องมีความสามารถในการที่จะยอมรับและขอโทษและแก้ไขด้วยสิ่งนี้ครูว่ามันเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งเลยนะถ้าเกิดใครเริ่มก่อนนะคนนั้น คนนั้นน่ารักอ่ะคนนั้นดูเป็นคนที่เอ่อ ครูว่าใครได้คนที่กล้าหาญแบบเนี้ยความสัมพันธ์กับคนลักษณะแบบนี้จบจบได้ยากนะคะ ถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณรักเขาจริงๆเนี่ยลองลองหันหน้าเข้ามายอมรับพูดคุยขอโทษแล้วก็แก้ไขกันดูไหม นะคะแต่อันดับแรกเลยอ่ะเอ่อ เราจะต้องอย่าลืมไปบังคับเอ่อเขาเรียกว่าอย่าไปบังคับให้อีกคนนึงมาคิดเหมือนเราก่อนเนาะแล้วค่อยทำ step ที่สองก็คือ ขอโทษแล้วก็แก้ไขกันดูนะคะครูว่ามันจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นเนาะข้อสามลองสำรวจดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของเราครั้งนี้นะคะคุณน่ะให้เขาไปกี่คะแนน แล้วเขาให้คุณกลับมากี่คะแนนถ้าสมมุติว่าคุณให้เขาไปร้อยนะคะแต่เขาให้คุณมาสิบ ยี่สิบอันนี้เรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องทนอยู่ด้วยนะคะถ้าเป็นครูเกรซครูเกรซคิดว่ามันไม่มันไม่แฟร์เนาะที่เราจะเป็นฝ่าย เอ่อ ให้ความ ให้ ให้ค่ากับความรักครั้งนี้ร้อย แล้วเราได้กลับมาสิบยี่สิบอย่างเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ลองสำรวจตรงนี้ดูก่อน ถ้าสมมติว่าอ่าโอเค เขาเท่ากัน เราเท่ากัน อย่างเงี้ย โอกาสที่คุณทั้งทั้งสองคนเนี่ยควรจะกลับมาดีกันเนี่ย ครูเห็นด้วย <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ balance กันเลยมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องยื้อความสัมพันธ์ลักษณะนี้ไว้ เพราะว่าในระยะยาวเนี่ย เราจะเป็นคนที่ไม่มีความสุข ถูกไหมคะ ข้อสี่นะคะ ลองสำรวจดูซิว่า อ่ะ สมมุติตอนนี้คุณยังไม่ได้แบบตัดสินใจเลิกกัน แต่ว่ามันมีปัญหานะคะ ลองสำรวจดูซิว่าในแต่ละวันเนี่ยเราสองคนเนี่ยใช้เวลานะคะ มันมีคุณภาพแค่ไหนเนาะ เอ่อ ครูอยากให้เวลาที่คุณพูดคุยกัน ออกไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำกิจกรรมอะไรต่างๆด้วยกัน เป็นเวลาที่มันมีคุณภาพมากกว่าเวลาที่ไม่มีคุณภาพเนาะ อ่ะ บางคนบอกว่าครูหนู หนูยังคุยกับเขาอยู่ อ่ะ ทีนี้การคุยกับหนูของหนูกับเขาเนี่ย จะต้องเป็นการคุยที่มันมีคุณภาพเราต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่พูดเลื่อนลอย พูดดราม่า พูดแบบเรียกร้องความสนใจ อันนี้คือไม่มีคุณภาพนะคะ ลองสำรวจสิ่งนี้กันดู ผู้ชายก็เหมือนกัน ดูสิว่าการพูดคุยของเราแต่ละวันมีคุณภาพหรือเปล่า เราไปลาม่าใส่เขาหรือเปล่า เราไปตัดสินเขาหรือเปล่า เนาะ สิ่งนี้ต้องแก้ไข แล้วก็ต้องแก้ไขทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ มันจะทำให้เอ่อความสัมพันธ์คุณค่อยๆขยับมาดีขึ้นนะคะ ในเวลาอันรวดเร็วเนาะ ข้อห้าค่ะ เรารู้กันหรือยังว่าเราเนี่ยสองคนเนี่ยเราไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม เอ่อ เรื่องเนี้ย ครูอยากจะให้พวกเรา ลอง ลองอยู่นิ่งๆกับตัวเองดูเนาะ เงียบๆนะคะ ลองทบทวนดูสิว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะมนุษย์เราอ่ะมันไม่มีใครที่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วยิ่งเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายด้วยแล้วอ่ะเราต่างกันโดย โดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอมาอยู่ด้วยกัน มันต้องมีทั้งสองฝ่ายแหละ ที่เป็นฝ่ายถอยบ้าง เป็นฝ่ายยอมรับบ้าง เป็นฝ่ายที่ ไม่ต้องชนะบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันต้องมิกซ์กัน มันต้องผสมผสานกันได้ <laughs> ไม่งั้นคุณสองคนจะไม่มีทางที่จะจับมือไปด้วยกันได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนทั้งคู่ที่จะต้องผสมกลมกลืนกันนะคะ ให้มัน ให้มันรู้สึกว่า สดชื่นอะ เท่าเทียม มีความเป็นหยินเป็นหยางอยู่ในคู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดว่าเขาต้องเหมือนฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิด เป็นไปได้ไหมเอ่ย เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว และเราก็จะมีแต่ความทุกข์ใจด้วย สิ่งนี้ลองกลับไปทบทวนกันดูนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาดีขึ้นในเวลารวดเร็วเลยนะ เพราะว่าคุณไม่ได้ไปคาดหวังอะไรเขา ข้อหก เรื่องนี้ก็ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะคะ เอ่อ เราต้องเข้าใจ ว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยเรามีพื้นฐานไม่เหมือนกันเนาะ เติบโตมาต่างที่กัน เราถูกเลี้ยงดูมาต่างกัน เราใช้ชีวิตมาในแบบฉบับของแต่ละคนต่างกันเลยนะคะ บางคนเรียนสมมติคุณไปเรียนวิศวะมาเนาะ ส่วนแฟนเขาทำงานอะไร บางทีเขาอาจจะเป็นแค่ช่าง ช่างจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย มันมันมากันคนละเวเลยนะคะ แต่ทีนี้มันไม่ได้หมายความว่า เวใดเวหนึ่งจะไม่ดีถูกไหม เรามีชีวิตเป็นของตัวเอง เราเลี้ยงตัวเองมาได้ด้วยอาชีพหน้าที่การงานของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดความอ่านอะไรมันอาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เวลามาอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งเนาะ แรกๆไม่เท่าไหร่ เพราะมันยัง in love ใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งอะเราจะมีความคาดหวังแล้วว่าให้อีกคนนึงเปลี่ยนความคิดทุกอย่างมาเป็นเหมือนเราใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากว่าคุณเข้าใจธรรมชาติจริงๆ เข้าใจสัจธรรม คุณถึงจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขเนาะ โอเค ครูคิดว่าทั้งหกข้อนี้นะคะ เป็นแนวทางเลยเนาะ ให้คุณสามารถกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ ในขณะที่ตอนนี้ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ อย่างน้อยกลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคนที่รักเราหรือว่าคนที่เราถูกใจจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆเลยเนาะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ